มารับโภชนาอาหารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมทั้งเปิดธรณีให้เหล่าเทพเทวดาฟ้าดินเสด็จลงมาเป็นประธานในพิธีให้เกิดความขลังให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ด้วยฤทธิ์ด้วยมนต์อิติสุปโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ครับสวัสดีครับเอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับพี่หนึ่งพรชัยครับ
ครับผม
ครับวันนี้นะครับบ่าวป้อมก็มีโอกาสนะครับได้พบกับพี่หนึ่งพรชัยนะครับอีกรอบนะครับ วันนี้นะครับบ่าวป้อมนะครับจะมาคุยนะครับเรื่องเหรียญสยบสองพยัคฆ์ครับรุ่นสามครับได้ยินข่าวคร่าวๆว่าเป็นรุ่นปิดตำนานด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับสอบถามนะครับ คำถามนะครับอันแรกนะครับ ผมอยากจะถามว่าทำไมถึงสร้างเหรียญสยบสองพยัคฆ์รุ่นสามมันมีแล้วสองรุ่นไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับผมมีแล้วสองรุ่น
อ่า
มีรุ่นแรกที่นายอำเภอภูริทัศน์สร้างกับรุ่นสอหนึ่ง
อ๋อรุ่นรุ่นที่นายอำเภอสร้างนี่คือรุ่นแรก
ใช่ครับผม
อ๋อครับผม
คราวนี้รุ่นสามอ่ะ หนึ่งผมอยากทำมาตั้งแต่ นานแล้วด้วยว่า แต่ก็ไม่คิดว่าสอหนึ่งจะดังไง
อ๋อครับผม
แต่คราวนี้ตอนนั้นที่ทำสอหนึ่งเนี่ยคนเขาบอกเออใช้บล็อกเดิมสร้างพิมพ์ไม่สวยบ้างอะไรบ้าง
ครับ
เพราะมันเป็นใช้พิมพ์เก่าหลวงปู่ให้ใช้ดำริให้สร้างด้วยพิมพ์เก่าไง
ครับ ครับ
คราวนี้รุ่นสามผมก็เลยทำงานให้มันเป็นงานพุทธศิลป์
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ด้วยคำว่า สอหนึ่ง เหลือที่วัดไม่ถึงร้อยองค์
เดี๋ยวขออนุญาตถามหนึ่งสอหนึ่งนี่คืออะไร
เสริมหนึ่ง
อ๋อเสริมหนึ่งนะครับพอดีบ่าวป้อมก็งงเอ๊ะมีพยัคฆ์สองตัวแล้วยังมีสออีกตัวหนึ่งก็เลยก็เลยถามนะครับไว้เป็นข้อมูลนะครับ
สอหนึ่งคือย่อมาจากเสริมหนึ่ง
ครับ
ครับผม
แล้ววัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับของรุ่นสามนี่แหละครับ
อ่าร่วมสร้างซุ้มประตูครับ
ครับก็เป็นร่วมร่วมสร้างซุ้มประตูนะครับก็เขาเรียกอะไรซุ้มประตูโขง
ใช่ครับผม
อ๋อครับผม ก็จะเป็นรุ่นสร้างซุ้มประตูโขงนะครับ สืบเนื่องจากอย่างนี้นะครับพี่น้องครับบ่าวป้อมนะครับได้ยินข่าวกระแสความแรงนะครับทั้งรุ่นแรกนะครับและก็รุ่นสอหนึ่งครับมาพอสมควรครับแล้วก็ได้ยินข่าวว่าใครก็ตามแต่นะครับได้มีนะครับเหรียญสยบสองพยัคฆ์นะครับคนนั้นจะเชื่อว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็โอ้มีหลายๆอย่างนะครับทีนี้บ่าวป้อมนะครับอยากรู้ว่า รุ่นสยบพยัคฆ์นะครับรุ่นแรกกับรุ่นสอหนึ่งมีประสบการณ์อะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวจะให้ฟังนะครับจากพี่หนึ่งพรชัยนะครับเชื่อว่าพี่หนึ่งพรชัยต้องมีอะไรดีๆครับมาเล่าให้เราฟังอีกเยอะครับเชิญครับ
อ่าครับผมสออ่าสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรกเนี่ย ที่ผมรู้มาประสบการณ์ที่ผมติดตามเล่นแล้วอะไรมาคือรู้ประสบการณ์รุ่นแรกว่า มีคนบ้านวาใหญ่เนี่ยไปทำงานต่างจังหวัด
ครับ
แล้วก็มีได้เหรียญสองสยบสองพยัคฆ์หลวงปู่แจกตอนนั้น
ครับ
แขวนไปแต่ทั้งรถทั้งคันเนี่ย มีเหรียญสยบสองคือมีพระองค์เดียวคือเหรียญสยบสองพยัคฆ์
ครับ
แล้วรถไปพลาดท่าตกเหว
อืมครับ
ในรถเนี่ยมีทั้งหมดสิบสี่คนผู้โดยสารทั้งหมด
ครับ
รวมทั้งคนขับ เชื่อไหมว่าสิบสี่คนไม่เป็นอะไรเลย
รถตกเหว ว้าพี่น้องครับรถตกเหวนะครับ ไม่มีใครเป็นอะไรครับเพราะประสบการณ์เหรียญสยบสองพยัคฆ์ครับอ่ะแล้วมีประสบการณ์ท่านอื่นบ้างไหมครับ
อ่ารุ่นแรกประสบการณ์น้อยเพราะพระสร้างน้อยมาก
อ๋อครับผม
ก็เลยคือพระน้อยก็คือส่วนใหญ่ก็ก็ไปกระจายกับคนพื้นที่บ้าง คนที่ได้ไปส่วนใหญ่เขาก็เก็บกันก็ไม่ค่อยได้เห็นประสบการณ์อะไรที่เขามาเล่าให้ฟังหรือบางคนมีประสบการณ์ก็เก็บไว้กับตัวไม่บอกใคร
ครับ ครับ
ครับผมก็เลยเป็นเหรียญที่หายาก
อืม
แต่ถ้าเกิดสอหนึ่งเนี่ยมีประสบการณ์เยอะ
ครับผม
เพราะสร้างจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน องค์พระก็ได้กระจายออกไปหมดอยู่กับผู้ที่ศรัทธากันเยอะเอาไปใช้กันเยอะมาก
ครับ
อ่ายังมีเฮียคนหนึ่งเนี่ยแกเดินทางมาจากกรุงเทพมาบูชาสยบสองพยัคฆ์สอหนึ่ง
มาที่วัดนี่ใช่ไหม
มาที่วัดครับมามารอตั้งแต่วันปลุกเสกเลย
ครับ โอ้ครับ
วันปลุกเสกแกมาบูชาเลยแล้วก็บูชาไปเยอะอ่าโดยเฉพาะเนื้อผงแกจะบูชาเยอะมาก
อืมครับ
แกถามเอ้าเฮียบูชาไปเยอะไปทำบอกเขาไม่ใช่ขายพระหรอกเขาเอาไปแจก
โอ้ครับ
เอาไปแจกลูกค้าบางคนลูกค้าบางคนซื้อเยอะก็อยากให้ของอะไรที่เราให้อยากให้ไปคุ้มครองตัวเองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้ลูกค้าท่านหนึ่งที่ซื้อของแกเนี่ยอยู่ทางภาคใต้
ครับ ครับ
เสร็จแกก็แจกเนื้อผงเนี่ยไปอ่าด้วยลูกค้าแกก็อ่ะเอาให้ลูกสาวไปแขวนนะครับผมแล้วก็แขวนแกก็แขวนนั่นแหละคราวนี้วันนี้วันเกิดเหตุอ่ะแฟนของลูกสาวแกมารับ
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์รถ chopper ขี่มารับ
อืม
พาลูกสาวแกไปแหกโค้ง
ครับ
แต่ตัวแฟนของลูกสาวเนี่ยตอนนี้ยังคือเขาเรียกอะไรเจ้าชายนิทรา
ก็คือตัวผู้ชายแฟนที่ไม่ได้แขวนพระ
ครับผมเป็นเจ้าชายนิทราแต่คนผู้หญิงไม่เป็นอะไรเลย
ครับผม โอ้ครับ สุดยอดครับ มหัศจรรย์มากครับ
ครับผมแล้วก็เฮียแกก็เลยไอ้ลูกค้าของเฮียคนนี้ก็เลยโทรมาหาเฮียแกบอกอยากจะได้พระเพิ่มเพราะลูกหลานแกเยอะเพราะอะไรเพราะแกบอกเห็นประสบการณ์เองกับตัวแล้วเห็นจริงๆก็เลยเฮียแกก็เลยโทรมาขออีกสองลังเอาไปแจกลูกค้า
อืมครับ ครับ
ซึ่งแกก็บอกว่าไม่อยากแจกเยอะเพราะรู้แล้วว่าที่วัดเริ่มไม่มีหมดแล้ว
อ่าฮะ
แกก็เลยเอาเอาเนี้ยไปแจกเป็นเนื้อผงเนื้อผงเนี่ยแหละครับ
อ๋อนะครับ
อ่าเป็นเนื้อผงรุ่นนี้แหละครับ
เนื้อ อันนี้เนื้อผงว่านนะครับ
ครับผมเนี่ยรุ่นนี้แหละครับที่แกไปแจก
เนื้อ ครับรุ่นประสบการณ์นะครับ อันนี้คือจากที่ได้ยินนะครับ จากปากพี่วรชัยนะครับ ที่เฮียไปแจกจะเป็นเนื้อสีขาวครับผงว่านร้อยแปดนะครับ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ไม่ธรรมดามี
เกศาจีวร
เกศากับจีวรด้วยนะครับ
แล้วก็เหล็กไหลครับ
ไม่ธรรมดาครับเหล็กไหลครับ
ครับผม นี่แหละครับแล้วก็ยังมีเรื่องประสบการณ์หลายๆเรื่องคนบูชาไปอย่างที่สกลนครเนี่ยแหละคนสกลเรา
ครับ
บูชาก็ผมก็ส่งไปรษณีย์ไปให้ ส่งไปรษณีย์ให้แกก็รอไปรอรับที่ที่ไอ้คนส่งอะ
ครับ
รอรับ แกดีใจแกได้พระแกดีใจแกก็ใส่กระเป๋าเลยยังไม่ทันห้อยคอ ก็ไปเจอเพื่อนของแกเนี่ยแหละแกก็บอกว่าเล่าให้ฟังว่าเจอเพื่อนเพื่อนคนนี้ไม่เคย สนิทไม่เคยอะไรเลยแล้วก็แทบจะไม่ถูกกันด้วยซ้ำแกก็ไปนั่งคุยกับคนรู้จักแกอยู่ดีเพื่อนแกเห็นแล้วเดินเข้ามาหาแกบอกอ้าวคิดในใจว่าสงสัยจะมาหาเรื่อง
อืมครับ
แต่เปล่า เดินเข้ามาชวนไปทำงานด้วย
อืม
ซึ่งแกก็กำลังหางานอยู่
ครับก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับเมตตาเนอะ
ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วก็ยังมีเมื่อเร็วๆนี้มา วันนั้นลูกเขยผมมาเนี่ยแหละคือก็ลูกค้าของลูกเขยมาบูชาที่วัด
ครับ
ไปประมาณสิบกว่าองค์ประมาณเป็นเงินหลักหมื่นนะครับ
ครับครับ
เสร็จ ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ ซื้อจากแถวสกลนครซื้อไป ถูกลอตเตอรี่อีกสิบแปดใบ แล้วเรื่องถูกหวยนี่ไม่ใช่น้อยนะเจอกันเยอะมากเรื่องโชคลาภนี่เจอเยอะ
โอ้ โอ้ถูกบ่อยมากนะครับ
ครับเจอกันเยอะเรื่องโชคลาภนี่แล้วก็ ตัวผมเองก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับรุ่นนี้
ครับ
ประสบการณ์ของผมส่วนเป็นเรื่องคงกระพัน
อืม
ที่เจอเองเลยนะเห็นชัดๆเลย คือการสัก
ครับ
การสักยันต์สักด้วยเครื่องเครื่องไฟฟ้า
ครับ
ผมลืมถอดพระผมก็แฝงอยู่เนี่ยแหละครับองค์เดียว
ครับ
ลืมถอดพระวันนั้นช่างมาสักโอ้ยชมช่างเลยโอ้ยวันนี้ช่างสักมือเบา ช่างสักผมไม่เจ็บเลยยังไงก็ไม่เจ็บ
ครับ
พอถึงช่วงหนึ่งที่ช่างจะสึกตรงนี้แหละครับช่างจะเช็ดหมึก เช็ดเพื่อจะเห็นรอยเส้น เช็ด ไม่มีเข้าผิวผมนิดเดียวก็ไม่มี
อือหือ
ลืมถอดพระ ก็ช่างกลับมาดูเครื่องปรับเครื่องอะไรสักอีกรอบ ก็ยังไม่เข้า จนแฟนทักตัวเองลืมถอดพระ
โอ้ครับก็เรื่องก็คือแขวนพระอยู่ก็เลยสักไม่เข้า
ครับผมจนได้ถอดพระถึงจะสักได้
นะครับเพราะพูดถึงเรื่องไอ้เรื่องคงกระพันเรื่องเรื่องเหนียวเนี่ยครับ บอกว่าเมื่อเคยได้ยินข่าวนะครับมีน้องคนหนึ่งคือบูชานะครับเหรียญ ปู่สูนย์ไปนะครับก็ปรากฏว่าไปน้องไปฉีดไอ้วิตามินผิวเติมเติมวิตามินให้ผิวปรากฏว่าหมอแทงเข็มไม่เข้า นะครับจนหมอได้ถามว่า เอ๊ะน้องได้แขวนพระอะไรมาหรือเปล่านะครับ ก็พบว่าวันนั้นน้องแขวนหลวงปู่สูนย์ไปจนได้ถอดหลวงปู่สูนย์แล้วก็ถึงฉีดวิตามินผิวเข้าได้อันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องที่บอกผมเคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับพี่น้องนะครับด้าน คงกระพันนะครับแต่นี่ก็
ใช่ครับ
อยู่ที่ความเชื่อนะครับพี่น้องครับเพราะว่าอันนี้เล่าจากประสบการณ์นะครับที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วแล้วมีประสบการณ์อะไรอีกบ้างครับในรุ่นสยบพยัคฆ์
ถ้าเกิดถามอย่างผมเกี่ยวกับเมตตาโชคลาภดูตัวผมเองผมก็ว่าน่าจะเห็นผลชัด
ครับ
เพราะผมเริ่มสร้างจากผมไม่มีเงิน
ครับ
แล้วผมทุกวันนี้ผมมีครบทุกอย่าง
ครับ
ก็น่าจะเพราะเหรียญสยบสองพยัคฆ์ช่วย
อืมครับสุดยอดครับพี่น้องครับ ทีนี้บ่าวป้อมนะครับมาเข้าเรื่องนะครับตอนนี้นะครับเรื่องที่เราคุยกันคือเรื่องนะครับเหรียญสยบสองพยัคฆ์สามนะครับ
ครับผม
หรือ เหรียญปิดตำนานสยบพยัคฆ์ก็ได้นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ในใน พี่หนึ่งพรชัยลองเล่าทำไมถึงปิดตำนาน
ปิดตำนานปิดตำนานเพราะว่าไม่อยากให้มีคำว่า เหรียญสยบสองพยัคฆ์ที่เกิดจากการปั๊ม
ครับ
แต่อาจจะมีเป็นสยบสองพยัคฆ์รอแทน
อ๋อครับผม
เพราะเหรียญปั๊มผมคิดว่าพอละ
ครับ
คือปล่อยให้เขาเป็นตำนานของเขาไปละ เขามาสร้างบทเดี๋ยวค่อยมาสร้างตำนานบทต่อไปกำลังคิดอยู่ครับว่าจะเป็นรุ่นไหน
อืมครับ
คราวนี้สยบสองพยัคฆ์รุ่นสามเนี่ยจะสร้างให้เป็นตำนานที่ ทุกคนต้องอยากมีและอยากได้อยากเก็บ
ครับ
เพราะ ต่อไปคุณจะหาสองพยัคฆ์สยบสองพยัคฆ์ มันไม่มีรุ่นสี่มันจะมีแค่รุ่นสามเป็นรุ่นสุดท้าย
ครับ
แล้วทำไมผมถึงทำขึ้นมาให้เป็นตำนาน หนึ่งรุ่นสามผมจะออกแบบไว้สวย
ครับ
ออกแบบไว้เป็นพุทธศิลป์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นงานที่สวยมาก แล้วก็มั่นใจเลยว่างานนี้ถ้าเกิดใครเห็นจะ เอาไปแขวน ถือว่าสวย
อืมครับ
แล้วก็พุทธคุณรับรองได้ครับคงไม่แพ้สอหนึ่ง
ครับผม
แต่สอหนึ่งที่ทำขึ้นมาเพื่ออยากให้คนที่ปัจจัยน้อย หาสอหนึ่งตอนนี้ก็ราคาก็แรง ครับผม
เท่าไหร่แล้วครับซอหนึ่งตอนนี้
ก็เห็นเขาขายกันหลักพันขึ้นก็มี
หลักหลักพันนะครับ นะครับอันนี้ทีนี้บ่าวป้อมถามต่อครับว่าตอนนี้ครับที่สร้างรุ่นสยบสองพยัคฆ์รุ่นสามเนี่ย มีเนื้ออะไรบ้าง
อ่ามีเนื้อทองคำครับเนื้อทองคำ เนื้อทองคำ สร้างตามจำนวนจอง
ครับ
เนื้อเงินหน้ากากทองคำครับผมสร้างแค่สี่สิบเก้าองค์
ครับ
เนื้อเงินสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับผม เนื้อสามกษัตริย์สร้างสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับผม อ่าอันปะก้าสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับผม
ครับ
แล้วก็ทองแดง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ
ครับ
เนื้อตะกั่วอวนหลังเรียบฝังตะกรุด สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์
ซึ่งตอนนี้เต็มแล้ว
เต็มแล้วครับผม
ครับผม
แล้วก็มีประธานอุปถัมภ์รับพระสี่องค์
ครับ
จะเป็นเนื้อเงินลงยาสามสี
ครับ
แล้วก็จะได้อ่าทองแดง ไอ้นี่อีกองค์ครับเป็นทองแดง ทองแดงทองแดงลงยาจีวรอีกหนึ่งองค์เป็นเป็นคือชุดประธานอุปถัมภ์จะรับพระทั้งหมดสี่องค์
ครับ อืมครับ
แล้วชุดกรรมการครับผมชุดกรรมการสร้าง สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดรับพระทั้งหมดอัปปะก้าลงยาทั้งหมดเจ็ดอ่าเจ็ดองค์
ครับ ครับ
คือลงสีประจำวันเกิดเลยใครใครสมมติว่าพี่บอกป้อมเกิดวันอังคารหรือวันอะไร
โอ้ เอ้ยเดี๋ยวแบบผมเกิดวันศุกร์ในสีอะไร
สุกร์สีม่วงครับ
สีสีม่วงครับโอ้เตรียมไว้เลยนะ
ครับผม
<laughs> หยอกไว้ก่อน
อ่าวันศุกร์สีม่วงครับ คือบางคนก็ผมก็เข้าใจนะคนยัง
เอ๊ะแต่แต่ผมเคยได้ยินบางทีเขาบอกสีม่วงในวันเสาร์ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเสาเสา
วันศุกร์ในสีฟ้าเออนะแปลกนะ
สุกร์สีฟ้าใช่ แปลกนะครับ
ดีนะที่ถามเนี่ยไม่งั้นหลุดเลยนะเนี่ยสีม่วง
ศุกร์สีฟ้าอ่ะแต่คือบางคนอ่ะอยากจะแขวนพระที่ประจำวันเกิดตัวเอง
อ๋อครับ
สีประจำวันเกิด คราวนี้ หนึ่งชุด มีพระทั้งหมดเจ็ดสีเลยเจ็ดองค์
ครับ
คุณสามารถไปหนึ่งชุดคุณสามารถแบ่งในครอบครัว คงไม่เกิดวันเดียว แบ่งกันไปลูกเกิดวันนี้ เมียเกิดวันนี้ผัวเกิดวันนี้ไปแบ่งกัน
โอ้ครับ อ่านะครับแล้วมีแล้วมีเนื้ออะไรต่อครับ
ก็หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ ที่จะจองกันได้ที่เหลือก็จะเป็นพวกเหรียญแจกศูนย์จองเหรียญ
อืม
แถมยกลังอะไรพวกนี้ครับ
ครับผมนะครับอันนี้นะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับบ่าวป้อมมาสืบข่าวแล้วครับล่าสุดนะครับรุ่นเนื้อตะกั่วอวนนะครับหดไปแล้วนะครับ แล้วก็ จากเช็คประวัตินะครับข้อมูลนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับพี่น้องครับมาแรงแน่นอนครับเป็นตำนานจากรุ่นสู่รุ่นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ครับผม
อ่าพี่น้องครับถ้าอยากได้นะครับราคาที่ยังไม่แรงตอนนี้ครับสามารถนะครับติดต่อจองได้นะครับตอนนี้บ่าวป้อมก็เปิดรับจองด้วยนะครับติดต่อได้ครับเพราะว่า รายการนะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับ inbox มาครับเดี๋ยวบ่าวป้อมส่งข้อมูลไปให้ว่ามีรุ่นไหนที่ยังเหลือบ้างนะครับแล้วในส่วนของรุ่น สยบสองพยัคฆ์สามนี่นะครับ ปลุกเสกช่วงไหนครับพี่
อ่าประมาณเดือนกุมภาครับผม ประมาณเดือน ดูสุขภาพหลวงปู่ให้ท่านแข็งแรงดีก็ประมาณกุมภาเนี่ยแหละครับ ก็มกราประมาณกลางเดือนมกราก็น่าจะปิดจอง
ครับ กลางเดือนมกราปิดจองนะครับปลุกเสกกุมภานะครับแล้วก็หลังจากปลุกเสกเสร็จก็จะเริ่มนะครับ ส่งมอบผ้าให้กับผู้ที่จองนะครับตอนนี้ก็เดือนธันวานะครับ
ครับผม
มีเวลาอีกประมาณ
ยี่สิบวันตีว่าประมาณ
ที่ยี่สิบวันครับพี่น้องครับ ชอบรีบจองครับพลาดแล้วจะเสียโอกาสนะครับ อ่าและสุดท้ายนี้นะครับทางพี่หนึ่งพรชัยนะครับมีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ทางบ้านไหมครับ
อ่าครับผมถ้าเกิด อยากจะได้พระดีราคาไม่แรงจองเถอะครับ จองไว้ก่อนเราได้เปรียบ เพราะถ้าเกิดไม่จองเดี๋ยวตอนหลังเรามาหาพระตอนที่เราปิดจองมันจะไม่ได้ราคาจองมันจะเป็นราคาบวก
ครับ
ซึ่งเท่าที่ผมดูพระหลวงปู่ทุกรุ่น หลังจองราคาบวกเกินครึ่ง
อืมครับ
ตอนนี้จองได้เรารีบจองจองในราคาถูกๆครับผม ยังไงก็ฝากช่องพี่บ่าวป้อมไปด้วยแล้วกันนะครับว่าพี่บ่าวป้อมก็เป็นหนึ่งในศูนย์จอง
ครับ
ครับผมก็รับจอง วัตถุมงคลให้ท่านสนใจ เป็นศูนย์จองที่เชื่อถือได้ จองปุ๊บได้รับพระแน่นอนครับผม
ครับอันนี้ก็พี่พรชัยการันตีให้เลยนะครับอ่านะครับแล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นเสือสยบพยัคฆ์นะครับสยบสองพยัคฆ์นะครับรุ่นสามนะครับพี่น้องครับบอกเลยครับว่าด้านคงกระพันนะครับเมตตาแคล้วคลาดจัดเต็มแน่นอนนะครับและพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ